ชมผาเทิบนะครับธรรมชาติผาหินเนาะผาหินออกสีแดงๆนะครับเนาะ ทางที่ผมเดินมาก็ตรงนู้นนะ อันนี้ก็จะขึ้นไปก็จะเป็นหัวยื่นนะเป็นหินหัวยื่นขึ้นมานะ ต้นไม้สูงลิบเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะ เป็นหน้าผายาวไปส่วนนี้จะเป็นหินยื่นขึ้นมาเนาะ เป็นหน้าผาเนาะเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าผาเป็นโขดหินตามธรรมชาติเดี๋ยวพาไปสำรวจนะ วันนี้ก็เป็นโขดหินข้างล่าง ก็จะเป็น เป็นหุบเขาลงไปนะก็จะมีทางคนเดินขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นผาแล้วเนี่ย ธรรมชาติผาหิน เป็นผาเทิบใหญ่เนาะสูงเลยนะครับเนาะสีแดงนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเพิงถ้ำเนาะเข้าไปข้างล่างนะครับ นี่เป็นหินเทิบนะ เทิบลงมานะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ หน้าผา อ่ะผาเป็นสีชมพูนะครับเนาะ เหมือนรอยนิ้วมือมาเขียนไว้นะ ชมนะผาสีชมพูนะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นรอยสีชมพูนะเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับเนี่ย นะครับเป็นสีชมพูด่างๆเนาะเนี่ย ผาสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูออกแดงๆนะข้างล่างก็จะมีเสียงหมาเห่าเนาะ ก็จะเป็นร่องสีดำๆเนาะ อ่ะเป็นคราบน่าจะเป็นน้ำนะปรากฏการณ์เนาะ เป็นสาร ต่างๆเนาะ ก็จะเลยเป็นเกิดเป็นสีด่างๆต่างๆเกิดเป็นสีแดงสีชมพูนะครับเนาะ ข้างล่างอ่ะก็จะลงไป ไล่นาส่วนผสม ตัวนี้เป็นหน้าผานะครับเนี่ย เป็นผาหินทรายนะเป็นกรวดทรายหยาบๆนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเดินสำรวจดูรอบๆบริเวณเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยก็จะอ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องหินนะ เป็นร่องหินแตกนะครับเนาะ เนี่ยแตกลงมาเนาะข้างบนนะ อ๋อเป็นผาเทิบเนาะตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่าข้างล่างอ่ะก็จะเป็นถ้ำเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าฝั่งด้านบนนะครับเนาะที่ผมเดินมาเนาะ นี่ เป็นร่องแต่นู่นมาแต่นู่นนะครับเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศอ่าให้รับชมกันเนาะอันนี้จะเป็นร่องหินเนาะ ทางลงก็จะมีสองทางนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นหินเนาะเป็นจุดชมวิวนะครับเนาะ เป็นนาผานะก็ข้างล่างชาวบ้านก็จะทำ ทำไร่ทำนาทำสวนไร่ยางพาราไร่อ้อยนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโขดหิน โขดหินตามธรรมชาตินะ ข้างล่างน่าจะมีเป็นเพิงหินเพิงถ้ำนะ ไม่ได้สำรวจนะครับเนาะก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจดูต้นมะค่าโมงนะครับ บรรยากาศอ่ะตรงร่องเนาะ นู่นฝั่งนู้นก็จะแตกลงมานะครับเนาะ ทางที่เดินมาก็ตรงนู้นนะ ทางข้างล่างก็จะเป็นถ้ำเนาะ ตัวก็จะเป็นซอกเป็นหลืบเข้าไปนะครับเนาะ ไม่ไปนะครับก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูประมาณนี้นะครับ ระวังด้วยนะเป็นร่องหิน นี่นะครับเนาะ เป็นเทิบผาหินนะครับเนาะ นะก็จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวไปเข้าไปข้างในกัน นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็จะชันหน่อยนะตรงนี้นะครับ ตรงหน้าก็จะมีถ้ำเนาะ เป็นถ้ำเนาะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับเนาะเป็น เป็นร่องหินมาปิดไว้นะครับเนาะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นร่องหินโอ้สูงประมาณเป็นสิบเมตรนะ เป็นผาแดงนะครับ
ใครทำอย่างนี้ขึ้น
อันนี้เป็นร่องหิน อ่าเป็นผาหินสีแดงนะครับ ชมหินสีแดง อ่าเป็นผาแดงเนาะเนี่ยผาสีแดงนะครับเนาะทางเดินมาเนาะ นี่ อันนี้ต้นปลาไหลเผือกสมุนไพรไทย อันนี้เป็นหัวเชิดเนาะตัวนี้นะครับ โอ้มีแสงป่องแสงขึ้นมาจากข้างบนนะครับเนี่ย ป่องแสงจากข้างล่างนะครับ อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นซอกหลืบนะก็จะเป็นหัวขึ้นขึ้นไปนะ นะครับเนาะข้างล่างเนี่ยก็จะมีพระธุดงค์มาอยู่เนาะ นะครับเข้าไปข้างล่างเนาะก็จะเป็นถ้ำเนาะ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจข้างในซิว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็น โอ้เป็นถ้ำค้างคาวนะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นร่องหินแตกเข้าไปนะเพื่อนๆ ก็เป็นที่ปรากฏของพระธุดงค์ เนาะก็จะเป็นนะครับร่องหินแตกนะ โอ้แตกเข้าไปลึกอยู่นะตรงนู้นเนาะ นะครับ ไม่มีไฟมาด้วยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ทางแสงลอดขึ้นออกมาเนาะ นะครับเป็นถ้ำของพระธุดงค์นะผ่านมาก็ มาจำพรรษาตรงนี้ก็จะเป็นซอกนะมี เข้าไปมืดนะก็จะมีค้างคาวนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะ เป็นโต๊ะเตียงของพระภิกษุสงฆ์นะมาปรากฏวิปัสสนานะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าร่องลึกเข้าไปนะ มีค้างคาวข้างในเนาะเนี่ย ก็จะลงไปได้นะแต่ไม่ลงไปนะ นะครับเนาะก็จะเป็นร่องหินแตกลงไปนะ เนาะนี่ บรรยากาศอ่ะส่องไฟภายในในถ้ำ นะครับเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นร่องแตกเข้าไปนะทางโน้นเนาะ โอเคนะครับ อ่ะเป็นซอกเป็นหลืบเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ก็จะแตกลงไปลึก อยู่นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นปล่องขึ้นมาเนาะเป็นร่องหินแตกนะ อ่ะเป็นคล้ายๆถ้ำเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขาไปลงข้างในกันนะครับโอเคนะเอาตอนนี้ที่ผมเดินเข้ามาอ่ะก็จะเป็นร่องหินแตกนะ เป็นหน้าผาเนาะแล้วก็เป็นร่องอ่าลงไปลึกๆนู่นนะครับเนาะ ที่ถ่ายมาข้างบนนะเดี๋ยวไปสำรวจข้างล่าง ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะ ก็จะเป็นร่องหินแตกนะ สวยงามนะครับเนาะ เป็นเอ่อซอกหลืบนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเนาะ เป็นร่องหินแตกตามธรรมชาติบ้านเรา ก็จะเดินเข้าไปได้อีกอยู่นะแต่ไม่เดินเข้าไปนะก็จะแตกประมาณธรรมดานี่แหละก็จะมีเถาวัลย์เนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ